พี่น้องพบกันอีกแล้วครับ เมนูตอนเย็นนะครับ ขั่วออมหนูนะครับออมหนูออมหนูนาครับพี่น้องออมหนูนา ตัวบักใหญ่ครับ ดองฝากมาให้จากบุรีรัมย์ครับพุทธไทยสงฆ์ สองตัวบักใหญ่ครับนี่ออมไปแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้อง ออมใส่ผักสไลด์ครับพี่น้อง ผักอีเลิศพร้อม พริกโดดก็มีครับพี่น้อง อาหาร หนูหนูครับ หนูนาครับหนูนา เหมือนหนูนาผ้าเพื่อนนะครับหนูนาผ้าออมครับผ้าออม ออมหนูนาใส่ผักสไลด์ใส่ผักอีเดิดครับ พี่น้องพี่น้อง โดยกุ๊กภรรยาครับทำให้ เมนูเฮ็ดกินเองครับแซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ รอเสิร์ฟครับพี่น้อง รอเสิร์ฟครับพี่น้องไปดูตอนกินกันครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับกินข้าวแลงกันครับมื้อนี้ครับ ออมหนูครับออมหนูนาครับพี่น้องออมหนูนา แลมกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ออมหนูนาครับ หนูนาดองฝากมาให้แต่บุรีรัมย์ครับตัวบักใหญ่ครับออมหนู ออมหนูนาครับพี่น้อง กินข้าวสวยคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาพี่น้องกินนำกันเด้อครับผม ออมหนูนา เมนูตอนเย็นครับพี่น้อง ข้าวตอนเย็นข้าวแลง ใส่ผัก สไลด์ เอา ผักสไลด์กับผมดีครับพี่น้อง ผักสไลด์กับผักอีเลิศ อร่อยครับพี่น้องออมหนูนา ลองหวานฝากมาให้ตะบุรีรัมย์ ไปเมื่อบาน นั่นเป็นด้วยเครื่อง เต็มไปด้วยสมุนไพร ผมดีผักสะไลครับน้อง ผักมะระบ่แม่นผักสะไลผักมะระ ขออภัยพี่น้อง <coughs> ผักมะระกินอยู่ กับเขาวต้องกินหลายอย่างครับพี่น้อง ของหนูจานถ้วยเดียวครับเขาจานหนึ่งสุดยอดนะครับพี่น้อง หนูออมหนูแบบแห้ง กลาง เปิดใบพี่น้องกลางหลาย ไอ้กระดูกมัน กระดูกมันตัวใหญ่ หนูมากหนูผู
ปิดก็ได้ เองนะ ยาวมีผู้เบิ่ง
ครับพี่น้อง ขอจบคลิปการกินเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง เอากันคลิปหน้าเมืองคลิปผมก็มีแต่ความสุขความเจริญครับอย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับพี่น้อง